Yo, what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาและสาวเยี่ยวแคมที่น่าเยสทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire จริงๆก็เกมนี้มีชุดให้เลือกเล่นมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะใส่เป็นแสงอุตสานะครับ ก็บอกเลยว่าองค์กรนารูโตะที่ชอบที่สุดเลยก็ต้องเป็นแสงอุตสานะครับเขามีแบบว่าสัญลักษณ์
Perfect shot king of the magic กูแค่ยิงไก่ตายกูไม่ได้แค่นี้ย้ายกระสุนไปที่กับบ้านกูทำได้ไงนี่ King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดลูกแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดถ้าอยากจะวัดเรื่องความคมจากคน perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต Perfect shot king of the magic ไลฟ์ฟังกูกดหัวแบบ automatic สายตากูคมชัดโดยไม่ต้อง lazy King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดรูปแล้วก็ยังโดน เทปพวกกูไม่ติดถ้าอยากจะวัดเรื่องความคมจากคน perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโตเอ้ยกูบอกไว้เลยว่างานโตยิงจริง real จริงไอสัตว์ที่ไม่ใช่งานโชว์พวกมึงคงจะคิดตอนโดนกู hit now wow กระสุนกูไม่มีติดจะ talking shit I'm flow เก็บหมดทุกสารทิศมา fucking bitch damn blow เสียงตีนมึงเข้ากระซิบเพราะพวกกูฟิกชักโพ perfect shot พวกกู hot ว่าไอ้น้อง เข้ามาให้หมดจะกี่ตีจะกี่ซ้อน โดดออกไอวอลไล่เก็บหัวทำมึงลองมากับชุดแสงอุตสา pro player of the god พวกมึงยังซ้อมเป็น baby กำลัง walk และกูจัดให้ได้ถ้าหากว่าพวกมึงยังวนลองพวกกูโปรที่ไหนได้ยังกระจอกถ้าหัวร้อนมากไอสัตว์โทรเรียก dad มึงมาฟ้อง Fuck
เน่เน่มาดิมา
Perfect shot king of the magic กูแค่ยิงไก่ตายกูไม่ได้แค่นี้ย้ายกระสุนไปที่กับบ้านกูทำได้ไงนี่ King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดรูปแล้วก็ยังโดน เทปพวกกูไม่ติดถ้าอยากจะวัดเรื่องความคมจากคน perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต Perfect shot king of the magic ไลฟ์ฟังกูกดหัวแบบ automatic สายตากูคมชัดโดยไม่ต้อง lazy King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดรูปแล้วก็ยังโดน เทปพวกกูไม่ติดถ้าอยากจะวัดเรื่องความคมจากคน perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต
ไม่ดีเลยนะ อยู่กับฉันแสงอุตสา ฉันมาเพื่อฆ่าแก